ต้องก้าวไกล ต้องก้าวไกล การเปลี่ยนแปลงก้าวไปด้วยกัน
พูดถึงกิจกรรมที่ผ่านมาคือตั้งแต่กรกฎา
ของเขตหนึ่งก่อนเลยว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่ผ่านมานะครับ
ใช่ใช่ โอเคครับก็ เดือนกรกฎานะครับก็จะมี เราอ่ะผมจัด อย่างที่เคยบอกไปหลายครั้งที่
ครับ
ผมเห็นว่าคณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลเวลาทำกิจกรรมเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้มีเป็นการโครงการที่ดีแหละแต่อาจที่แนวร่วมโดยเฉพาะ ทางรัฐหรือแม้แต่ครูบาอาจารย์เนาะก็ไม่สะดวกใจเนาะผมก็เลยทำกลุ่มนครสวรรค์ดีขึ้นนครสวรรค์ดีขึ้นเป็นทั้งกลุ่มเป็นทั้งแคมเปญ ที่ อยากจะให้นครสวรรค์เปลี่ยนแปลงนะครับในครั้งนั้นผมเลยเชิญทาง เราเลยจัดเสวนานะครับแล้วก็มันมี เทศกาลดนตรีแต่ช่วงหลังโอเคตอนนี้มันครบ180วันมันจัดงานดนตรีไม่ได้ก็จะเป็นเสวนาอย่างเข้มข้นนะครับทุก เสาร์ที่3ของเดือนนะครับครั้งนี้ผมเชิญครูจุ้ยก็เป็นอดีตผู้ก่อตั้งอนาคตใหม่นะครับแล้วก็เป็นสสอยู่พักหนึ่งจนถูกยุบนะฮะแต่ครูจุ้ยก็ยังขับเคลื่อนนะเป็นผอ.ของคณะก้าวหน้านะครับครั้งนั้นก็มาเป็นเกียรติกับเรา พูดเรื่องของการปฏิรูปการศึกษากรณีฟินแลนด์นะครับแล้วก็ได้อาจารย์
ครับ
ครูเมย์ของ มหาลัยมหิดลเนาะ มาร่วมพูดคุยนะครับวันนั้นก็เป็นกิจกรรมที่ ได้ประโยชน์มากนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเสวนานครสวรรค์ดีขึ้นครั้งที่3นะครับ ก็ครั้งนั้นได้พูดถึงการพัฒนาเมือง
ครับ
นะครับก็ โดยเฉพาะเรื่องผังเมือง
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีการ ทำผังเมืองใหม่ทั่วพื้นที่ทุกประเทศนะครับก็มี
ครับ
เราเชิญทางตัวแทนของเทศบาลนะครับเชิญราษฎรอาวุโสและทางบริษัทโชติจินดาที่เป็นผู้จัดทำแผนครั้งนี้นะครับครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่มีการรับฟังนะครับแล้วก็ผมเนี่ยไปร่วม รับฟังทั้งครั้งที่1ครั้งที่2เลยนะฮะครั้งที่3เนี่ยก็จะออกเป็นผังสีมาละพูดถึง
อืม
การใช้พื้นที่ การพัฒนาเมืองต่อไปในอนาคตแผนที่รัฐจะทำต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ครั้งที่4เราจัดเนื่องจากเราไปในพื้นที่เราเปลี่ยนจาก อุทยานสวรรค์ไปที่ เวทีต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับวันนั้นก็ฝนตกเลยต้องมูฟมาจากที่ร้านอาหารแต่ก็โอเคก็เข้มข้นครับ ได้ผู้ประกอบการวงพาณิชย์แล้วก็ทางอาจารย์ มหาลัยมหิดลมาพูด สื่อสารเกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะในเคสนี้ จะพอดีผมสื่อสารไปหลายด้านนะครับเรื่องของโรงงาน RDF ที่หน่วยงานรัฐท้องถิ่นที่ทำสัญญาไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างแต่ว่าการก่อสร้างยังไม่คืบหน้ายังล่าช้าอยู่แล้วก็มี
ว่าในเรื่องของจัดการขยะเนี่ยผมเห็นแวบๆว่ามีพี่น้องประชาชนชาวบ้านมะเกลือเนี่ย
ครับ
นะได้เข้ามาร้องเรียนกับพรรคก้าวไกลนครสวรรค์
ครับ
นะครับในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขตหนึ่งเนี่ยได้ดำเนินการอย่างไรไปบ้าง
โอเคก็ ในวันที่ร้องเรียนก็ขอบคุณรองหมูที่ วันนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดรองหมูลงพื้นที่ก่อนเนาะในการไปรับฟังปัญหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงๆเรื่องนี้
อ๋อครับครับ ครับ
เราลงพื้นที่ก่อนหน้าแล้วนะแต่ว่าก็มี
ครับ
feedback แต่ว่าเพิ่งหลังจากนั้นก็จะมี การปิดถนนประท้วงโดยเฉพาะเรื่องของช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน
ครับ
นะครับแล้วก็มีกลิ่นขยะเน่าเหม็นน้ำเสียที่ ไม่ได้ถูกการบำบัด แล้วก็ คนในละแวกนั้นเดือดร้อนมากจริงๆไม่ใช่เดือดร้อนแค่ตอนนี้นะมันคือ20ปีแล้ว20ปีในความหมายนี้ก็คือผมได้คุยกับหลายท่านที่อยู่ในเหตุการณ์ใช้พื้นที่บ้านมะเกลือเป็นโรง
ครับ
ฝังขยะนะครับก็ตอนนั้นในสัญญากับคุณถาวรก็คือนายกท่านเดิมว่าหลังจากแลนด์ฟิลเรียบร้อยแล้วก็จะถมที่คืนทำสวนสาธารณะแต่ว่าเรื่องนั้นไม่เกิดขึ้นนะฮะก็จะมีโรงงานซึ่งพวกประชาชนเชื่อว่าจะเป็นโรงงานไฟฟ้าอย่างแน่นอน ถึงแม้ในเฟสแรกที่เรารับทราบเป็นโรงงานกับแยกขยะมาเป็นขยะเชื้อเพลิงนะฮะแต่ประชาชน ไม่สบายใจนะครับแล้วก็เรื่องนี้เราสื่อสาร หลายครั้งแล้วนะครับรวมถึงเราก็ไปพูดจากับทางท่านนายกเทศมนตรีก็ ข้อมูลที่เราได้ก็คือเอกชนตั้งใจจะทำโรงงานไฟฟ้าแน่นอนมีทำแผนไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ความตั้งใจนะเราต้องให้ความเป็นธรรมคือความตั้งใจแต่ว่าจะทำหรือไม่อีกเรื่องแต่ว่าประชาชนตอนนี้ไม่สบายใจแล้ว
คืออย่างนี้
จากนั้นครับ
ครับอย่างนี้นะไม่ถึงว่าในประเด็นเนี้ยนะครั้งแรกที่เราลงเนี่ย
ครับ
เราคิดว่าในภาวะตรงนี้ฝนตก
อืม
นะ ขยะเนี่ยที่กองกันอยู่เนี่ยเมื่อได้น้ำชะลงมาเนี่ยนะครับส่งกลิ่นแน่นอน
อืม
แล้วน้ำที่ลงไปใต้ดินเนี่ยก็จะซึมไป นะครับอันนี้เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของบ้านมะเกลือเพราะในจุดที่เป็นโรงทิ้งขยะผมใช้คำว่าทิ้งขยะนะครับเพราะว่ายังใช้ระบบการฝังกลบอยู่
อืม
จะต้องไปกองรอนะครับก็รับมาจากหลายสถานที่ไม่ว่าจะเป็นแถวแถวลาดยาวก็มีมาส่งนะครับหลายๆตำบลนะครับองค์การท้องถิ่นต่างๆก็จะมาเอาขยะมาส่งไว้ที่นี่
อืม อืม
แล้วให้กับเทศบาลเป็นฝ่าย จัดการจัดในลักษณะทำลายลักษณะนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพื้นที่ที่มันเกิดอยู่ในบ้านมะเกลือตำบลบ้านมะเกลือ
จัดการ อืม อืม
พี่น้องชาวบ้านมะเกลือครับ ในสิ่งที่พี่น้องได้รับความเดือดร้อนนะครับแล้วก็จะมีการต่อสู้อันนี้เราเห็นใจในการ ต่อสู้ของพี่น้องนะครับ ทางนี้นั้นครับก็คุณป๊อปก็ได้รวบรวม หลักการทั้งหมดแล้วพร้อมกับเอกสารเนี่ย
อืม อืม
นำไปสภาผู้แทนราษฎรพร้อมกับเชิญพี่น้องไปด้วย
ครับเดี๋ยว ครับ
นะครับให้ไปพูดไปคุยในสภาเลย
โอเค ครับ
เราก็ต้องขอบคุณท่านสสอภิชาติเนาะ
ครับ
ท่านเป็นประธานกรรมาธิการเรื่องของที่ดินและสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับลงมารับด้วย
ครับเมื่อไปเดือนที่แล้วเราได้หลังจากลงพื้นที่
ครับ
นะครับลงหมู่ลงพื้นที่แล้วเนี่ยทางหน่วยงานรัฐนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้มอบหมายให้รอง นายอำเภอ
ในอำเภอ
มาชี้แจงประชาชนแล้วก็ทางเชิญทางนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสวรรค์
ครับ
นายกอบต.บ้านมะเกลือแล้วก็หน่วยงานสิ่งแวดล้อมมาชี้แจงนะครับแต่วันนั้นก็ประชาชนก็หลายร้อยคนนะ
ครับ ครับ
ที่วัดบึงน้ำใสเราไปในฐานะผู้สังเกตการณ์และผู้ติดตามเรื่องนี้นะครับ
ผู้สังเกตการณ์
วันนั้นก็ ด้วยความที่ ก็ต่างคนต่างคุยประชาชนก็รู้สึกไม่พอใจได้ยื่นข้อเสนอมีคุณป้าท่านหนึ่งคือ
ครับ
หลังจากพูดจาเรียบร้อยแล้วเนาะ ผมก็เชื่อว่าทางประชาชนจะไปยื่นหนังสือแต่ว่าเหตุการณ์เกิดความไม่เข้าใจยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับยังไม่ได้ยื่นทีนี้คุณป้าท่านหนึ่งผม ขออนุญาต ป้าหนูนะป้าหนูก็
คุณป้า
ตะลีตะเหลือกวิ่งเข้าไปเพื่อเอาเอกสารเพื่อเตรียมมา5ชุดเนี่ยมีลายเซ็นมี ลายประชาชนที่เดือดร้อนลงชื่อไว้เพื่อยื่นให้หน่วยงานรัฐแต่พี่ทราบไหมไม่มีใคร มีคนรับแต่ว่าไม่มีใครตอบรับเลยเป็นลายลักษณ์อักษร จนพวกเขาก็รู้สึก กังวลใจนะครับผมบังเอิญผมได้เบอร์ของป้าหนูมาแล้วก็โทรหาวันรุ่งขึ้นนะครับวันรุ่งขึ้นก็ป้าหนูบอกให้เนี่ยอยากจะให้ช่วยเหลือผมก็เลย
ครับ
เรามีช่องทางในฐานะเรามีสส ที่เป็นประธานกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมที่ดินและสิ่งแวดล้อมนะครับว่า เราก็เลยแนะนำว่า ให้ใช้วิธียื่นหนังสือโดยตรงถึงสภาผู้แทนราษฎรเพราะว่าประธานกรรมาธิการเนี่ยสามารถเรียกให้หน่วยงานต่างๆมาให้ข้อมูลได้นะครับจะให้เราเรียกอะไรเป็นคนกลางที่รับฟังปัญหาประชาชนแล้วก็
ครับ
อีกด้านหนึ่งก็คือ มีค้อนเพื่อจะ ขอให้แต่ละหน่วยงานให้ความร่วมมือเราพูดอย่างนี้อำนาจที่ให้หน่วยงานต่างๆให้ความร่วมมือ
ครับก็ ฝากครับในฐานะเราเองเหมือนสะพานเนาะฝากท่านผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นทั้งจังหวัดก็ดีนะครับหรือเทศบาลก็ดีอันนี้คือปัญหาของความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนจริงๆผมเชื่อในความ จริงใจเลยว่าถ้าพี่น้องเขาไม่เดือดร้อนเขาคงไม่ปิดถนนนะครับสร้างความลำบากให้กับการขนขยะนะครับดังนั้นนะครับ แค่ไหน คือจุดพอดีนะครับผมก็รู้ว่ามันมีความจำเป็นเพราะขยะแต่ละวันแต่ละวันก็มากนะครับ จำเป็นต้องมีการเก็บหรือการทำลายแต่แค่ไหนที่ว่าพอดีนะครับพี่น้องบ้านมะเกลือไม่เดือดร้อนแล้วทางหน่วยงานของรัฐก็มีในสิ่งที่จะแฮปปี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไปนะครับถ้าในกรณีไม่ได้รับการแก้ไขผมเชื่อเลยว่าเรื่องไม่จบแค่นี้มันก็จะเป็นอะไรที่ผูกพันกันต่อไป
ครับ
นะครับก็จะติดตามดูนะครับ
ครับอย่างน้อยช่องทางกรรมาธิการเอาตอนนี้ผมอัปเดตแล้วว่า ทางหนังสือจากประธานกรรมาธิการถึง
ครับ
ทางหน่วยงานต่างๆแล้วโดยเฉพาะอบต.บ้านมะเกลือนะครับที่ได้สื่อสารมาว่าโอเคได้รับหนังสือแล้วก็กำลังทำเรื่องชี้แจงแต่ผมเชื่อว่าเวลาส่งไปก็ส่งไปทุกหน่วยงานแหละนะครับก็ถ้ามีความคืบหน้าเราจะนำข้อมูลนี้มาสื่อสารให้ทางพี่น้องประชาชนบ้านมะเกลือแล้วก็สื่อสารให้ประชาชนนครสวรรค์รับทราบถึงความเคลื่อนไหวความตั้งใจของพรรคก้าวไกลที่ช่วยแก้ปัญหาเนาะใน
อ๋อครับ ครับ โอเค ครับผม
พลังของเราที่มีเท่าที่มีเนาะ
ครับ
ครับโอเคเดี๋ยวขอกลับไป หลังจากเสวนาวันนั้นนะครับก็จะมี กิจกรรมแคมเปญก้าวไกล Next ถ้าจำได้ก็คือ พรรคก้าวไกลเนี่ย ทำแคมเปญนี้เพื่ออยากจะรับฟัง สมาชิกพรรคและประชาชนจริงๆว่าอยากให้
ครับ ครับ
พรรคก้าวไกลเป็นยังไงอยากให้สส ของพรรค เป็นแบบไหนนะครับเรื่องของ ความหวาดกลัวเรื่องสสงูเห่าพรรคก็ได้ชี้แจงว่าเราอะช่วงนี้เราครั้งนี้เข้มงวดมากเข้มงวดจริงๆในเรื่องของการรับสมัครผู้สมัครครับ
คืออย่างนี้นะ ผมเรียนนิดนึงว่าจริงๆพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคของประชาชน เป็นพรรคของมวลชน สังเกตได้ง่ายๆจากกรณีที่พี่น้องประชาชนน่ะได้มอบในเรื่องของการภาษีใช่ไหม
โอเคโอเค
ใช่ไหมพรรคก้าวไกลเราไม่ใช่เป็นพรรคใหม่นะครับต่อจากการยุบพรรคอนาคตใหม่เดิมเนี่ยนะครับ
ครับ ครับครับ
ปัจจุบันเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยได้รับ ความตอบรับจากพี่น้องประชาชนนะครับในการที่มาชำระภาษีแล้วก็มีส่วนหนึ่งซึ่งเป็นบริจาคมาให้
บริจาค ครับ
พรรคการเมือง
ครับ
นะครับพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ได้รับงบประมาณตรงนี้มากที่สุด
ครับ
นะครับ ก็ ไม่น่าแปลกใจ
ครับ
เพราะพี่น้องประชาชนเชื่อมั่นว่าเราคือพรรคการเมืองที่เป็นพรรคของประชาชน
โอเคก็2ปีซ้อนแล้วที่ติดอันดับนะครับปี63เนี่ยเรา
ครับ
ได้รับ 12.6 ล้าน
ครับ
นะครับจากประชาชนกว่า 29,000 คน
ครับ
นะครับปี64ที่ผ่านมานะครับเราได้รับ 27.5 ล้านนะครับจากประชาชน 60,000 กว่าคนนะครับทิ้งอันดับ2ก็คือประชาธิปัตย์เนี่ยประมาณ10 ล้าน ประมาณ3ล้านเท่าเดิมแต่ว่าห่างไกลกันมาก
ของประชาธิปัตย์ได้
เป็นที่ยืนยัน
3 ล้านแต่ของก้าวไกลนะครับ27
ได้3 ล้าน 3ล้าน 2 ปี
ล้าน
ครับ
อันนี้จะแสดงให้เห็นนะครับเบื้องต้นว่าพี่น้องประชาชนให้ความสนใจกับพรรคก้าวไกล
ครับ
นะครับพร้อมที่สนับสนุนกิจกรรม
ครับ
นะครับเพราะมีความเชื่อลึกๆว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคของพี่น้องประชาชน
ครับ
ครับ
ครับก็เราคาดหวังนะครับจริงๆเรื่องนี้เวลาประชาชนเนี่ยยื่นเสียภาษีเนี่ย
ครับ
หลายคนไม่รู้นะว่า ต้องจ่ายเพิ่มป่ะจริงๆไม่จ่ายเพิ่มนะ
ไม่ได้เพิ่มแต่เพียงระบุ
เป็นเพียงแต่ระบุว่า
ว่าจะ
เนี่ยเงินก้อนนี้คุณจะไม่ให้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าไม่ให้ก็คือเข้าระบบภาษีแต่ว่าถ้าให้ก็จะเข้าที่พรรคการเมืองส่วนหนึ่งก็พรรคการเมืองครับก่อนนี้ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับก็โอ้เราปลื้มใจและภูมิใจมากเราก็ยังสังเกตนะพี่โอ้พรรคก้าวไกลเนี่ย
ครับ เหมือนเดิม ส่วนหนึ่งที่ก็จะตัดไป ครับ
จนแท้เนาะเราได้เงินมาขนาดนี้ก็ถือว่าพอสมควรเนาะแต่ว่าการเมืองระดับชาตินี่ก็ ไม่ง่ายแต่เราก็ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างคุ้มค่าแน่นอนครับ
คือจริงๆแล้วพรรค อนาคตใหม่เดิมเลยนะและพรรคก้าวไกลปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีนายทุน
ครับ
เราไม่มีลักษณะของบ้านใหญ่ที่จะมาเกื้อหนุน
อืม
แต่เราได้รับแรงใจแรงศรัทธา
อืม
จากพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตย
อืม
นะครับอยากจะเห็นประชาธิปไตยบ้านเราเนี่ยได้พัฒนาก้าวเข้าไป
อืมอืมอืม
จึงได้มีอีกช่องทางหนึ่งที่จะสนับสนุนพรรคก้าวไกล
ครับวันนั้นจัดกิจกรรมช่วงเย็นก็บรรยากาศดีเรามี
นะครับก็เห็นชัดๆ
ทุกครั้งที่เราจัดกิจกรรมเราก็จะมีเสวนาสาธารณะตอนนั้นเราพูดถึงเรื่องของขนส่ง
ครับ ครับ
สาธารณะที่ดีขึ้นนะครับเกิดขึ้นได้แล้วก็มีในเรื่องหนึ่งก็คือนโยบายของพรรคก้าวไกลในเรื่องของ
ครับ ครับ
การกระจายอำนาจคือมอบเงินที่เป็นกองทุนเพื่อขนส่งสาธารณะเลยประมาณ10,000
อืม
ล้านบาทเนี่ยให้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
อย่างน้อยเป็นทุนตั้งต้นหรือว่าจะร่วมทุนอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นนโยบายซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้15 สิงหาคมมี 15 ตุลาคมนะครับก็จะมีการ
15 ตุลา ครับ
พูดถึงนโยบายต่างๆนะครับให้ชัดเจนโปรดติดตามพรุ่งนี้ผ่าน
โปรดติดตาม วันพรุ่งนี้
ใครอยู่ในกรุงเทพก็ตึกอนาคตใหม่อาคารอนาคตใหม่ถ้าท่านใดที่สะดวกติดตามผ่านYouTube
ครับ
Facebook Live ก็ของพรรคก้าวไกลตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
อีกอันก็คือ 27 กรกฎาคมนะผม ไปร่วม ตอนนั้นก็คือเคสคุณบุ้งที่แบบ คุณบุ้งคุณใบปอที่ถูกขังคดี
ครับ
112 นะครับแต่ตอนนี้ได้รับการประกันตัวแล้วเราไปร่วม แสดงออกนะครับในการยืนหยุดขังนะครับแล้วก็ยืนนิ่งๆครับก็สื่อสาร
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ แต่มีพลัง
ประชาชนคือมันเป็นความตั้งใจของเรานะครับ
ครับ
กิจกรรมเทศกาลดนตรีครั้งที่ 6 นะครับเสวนาครั้งนี้เราไม่มีดนตรีเนาะก็เนื่องจากติด 180 วันก็จะเป็นเรื่องของการ ช่วงนี้เลย
ครับ
คือการจัดการน้ำของนครสวรรค์ดีพอไหมนะครับเราเรียนเชิญนายกเทศมนตรีนครสวรรค์แล้วก็เรียนเชิญทางผอ.ชลประทานนะครับมาสื่อสารรวมถึงราษฎรอาวุโสนะครับอาจารย์ธีรวิทย์มาพูดคุยในมุมมอง
ครับ
ของการจัดการในอดีตครับ
หลังจากเสวนาเสร็จผมเสียแวบเลยพอน้ำเข้าตลาดเนี่ย
ครับ ครับ
นึกว่าตายแล้วเสวนาเสร็จจะไม่รอดซะมั่งแต่อ๋อโชคดี
ตอนนั้น ตอน ครับตอนนั้นได้ยินว่าตอนนั้น ได้ยินว่าไม่น่าจะท่วม เพราะว่าแต่ พายุมัน พายุ
ครับเข้าใจได้พอเข้าใจได้
เข้าใจได้ ครับครับก็มีการป้องกันในเมืองพอสมควรโอเคมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมทำเป็นแคมเปญส่วนตัวเนาะเพราะว่าผมไปพบผู้ประกอบการนะครับเรื่องของด่าน
ครับ ครับ
ของจังหวัดนครสวรรค์ที่ตั้งบ่อยและถี่มากถ้าเทียบกับจังหวัดรอบนอกใกล้เคียงกันเนี่ยผมสอบถามเพื่อนๆหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้ขนาดนี้เหมือนบ้านเรานะครับแล้วก็มันก็เป็นหลายประเด็นเราก็เลยพูดคุยกับประชาชน เราก็เลยครั้งนี้วันเสาร์ที่ 22 ตุลานะครับผมได้เชิญประชาชน ที่ขับเคลื่อนเรื่อง ด่านคือเขาเรียกนักรบด่านนะเดี๋ยวเราจะแนะนำให้รู้จักอีกทีเพราะว่าจริงๆการตั้งด่านมันก็จะมีรูปแบบมีกระบวนการเหมือนกันว่าเราจะต้องตั้งต้องมีใครมาเป็นเจ้าหน้าที่ยังไงเนาะแล้วก็สิ่งที่เราแบบห่วงใยก็จริงๆก็คือแบบการที่มีด่าน จำนวนมากเนี่ยมันช่วยลดอุบัติเหตุได้จริงไหมแล้วก็เรื่องของ ค่าตอบแทนในการนำจับเนี่ยเรื่องของ จะเรียกค่าคอมมิชชั่นได้ไหมพี่เขาเรียกอะไรล่ะสินบนนำจับ
อย่างนี้
โอเคเชิญก่อนเชิญก่อน
ในฐานะที่เป็นตำรวจเก่าเนาะ
อ่ะ
จริงๆแล้ว การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ผมเองเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณท่านนะที่ห่วงใยพี่น้องประชาชนในเรื่องของความปลอดภัย
อืมอืมอืม
แต่นะครับก็ได้รับการร้องเรียนไปอีกทางจากผู้ประกอบการว่ามีการตรวจมากเหลือเกิน
อืมอืมอืม
เราเองเนี่ยก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งตอนนี้ท่านผู้การนครสวรรค์ท่านเข้ามารับตำแหน่งใหม่
อืม อืม
ผมอยากจะไปนั่งฟังและไปนั่งพูดคุยกับท่านว่าท่านมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรก่อน
อืม
นะครับผมเชื่อว่าเป็นทางออกที่นิ่มนวลทั้งสองฝ่าย
อืม
นะครับว่าทางตำรวจคิดอะไรอยู่
อืมอืม
และผู้ประกอบการต้องการอะไร
ครับ
นะครับณชั่วโมงนี้นะครับท่านผู้ประกอบการทั้งหลายที่ได้ฟังไลฟ์หรือที่เห็นเราถ่ายทอดตรงนี้
อืม
นะครับมีข้อมูลใดๆก็แล้วแต่ฝากมาที่สำนักงานของพรรคก้าวไกล
อืม
นะครับซึ่งอยู่ทางเข้าศูนย์ท่ารถ
อืม
นะครับเราจะรอรับเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลพวกนี้แล้วเราจะนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ผู้บังคับใช้กฎหมาย
ครับ
ครับ
คือเราก็ไม่เราณวันนี้เราไม่มีข้อมูลมากว่าทำไมต้องตั้งตรงนั้นทำไมต้องตั้งตรงนี้ทำไมเยอะตามที่ถูกบางทีเราฟังความข้างเดียวเหมือนกันเราก็จะไปตัดสินอะไรที่มันผิด
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย นะครับก็อยากจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาผู้มีอำนาจเลย
ครับ
นะครับว่าท่านมีนโยบายอย่างไรท่านคิดอย่างไรนะครับ
อืมอืม ครับครับ
ยังมีอยู่แต่ว่าให้น้อยลงได้ไหม
อืม
บางจุดเนี่ยบางจุดที่เป็นจุดที่อันตรายสำหรับการขับรถอย่างกรณีเนี่ยผมบอกเลยว่าเลย สนามกีฬาไปหน่อยที่จะทางเลี้ยวเข้าศาลน่ะ
อืม อืม
ตอนเช้านะครับตรงนั้นน่ะ เขามีตลาดนัด แล้วทำให้ผิวการจราจรเสียไปเกือบเลน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเวลารถจะตีโค้งเข้าไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องชะลอแล้วก็อาจจะเกิดอันตราย
อืมครับ
อย่างนี้น่าจะดูกว่าไหม
อืมอืม
นะครับแล้วในเนี้ยทางออกเนี่ย มันไอ้รถขับมาเนี่ยต้องใช้แรงพุ่งขึ้นไป
อืมอืม
นะครับ แล้วมีรถจอดอยู่ข้างๆทางเนี่ยซึ่งขวางในลักษณะของการที่จะตีโค้งเนี่ยนะ
อืม อืมอืมครับ
อย่างเนี้ยถ้าเขาเลยไปอีกเลนหนึ่งรถมาจากทางตรงวิ่งมาไกลอย่างเงี้ยอาจจะเฉี่ยวชนได้มันก็อาจจะเกิดอันตรายกับผู้ใช้รถได้อย่างเนี้ยเราน่าจะคุยกันเรื่องแบบนี้ด้วย
อืมอืม อืม โอเคโอเคก็เป็นเหรียญสองด้านเนาะมุมหนึ่งคือเราต้องพูด
นะครับในจุดอันตราย ครับ
ออกตัวเลยว่า เมา ไม่ควรขับรถแน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องของมุมมองที่ประชาชนผู้ประกอบการหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็เจอเหตุการณ์ลักษณะเนี้ย
ครับ ครับ
บ่อยครั้งมาก
ครับ
นะครับแล้วก็มีการ อันนี้ผมอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนะฮะเรื่องของการตั้งด่านมีโควต้าไหมอย่างไงอันนี้ก็ต้องเข้าไปสื่อสารนะฮะเดี๋ยวเราสัญญากับพี่น้องประชาชนนะครับจะ
ครับ
เข้าไปพบนะครับทางผู้มีอำนาจนะครับ
ไปพบต้องไปพูดคุยกัน
ครับไป
นะไปพูดคุยกัน
ทำความรู้จัก
รู้จักด้วย
ครับครับแล้วก็ไปสื่อสาร
นะครับแล้วเราพูดคุยถึงปัญหา
ครับแล้วก็
นะครับท่านอาจจะมีทางออกให้เราได้
ครับและอาจจะเชิญท่านมาร่วมเสวนาในวันเสาร์ที่
นะครับ
22 ด้วยถ้าท่านมาได้นะครับหรือว่าอาจจะมอบหมายให้ท่านที่มีความรู้ข้อมูลเข้ามานะครับโอเคอันนี้เป็นเรื่องที่เราแนะนำครับอันนี้เป็นตอนนั้นคือเราไปส่งในกลุ่มของ
ครับครับครับ โอเคโอเคครับ
ด่าน โหวตอันดับด่านนะครับก็จะมีแบบ10 กว่าจุดที่แบบคึกคักมากนครสวรรค์นะถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นๆครับโอเค อันนี้ก็เป็นที่เราไป ผมขอเวลาช่วงท้ายนิดนึงหลังจากที่ฟังประชาชนอันนี้ก็คือเรื่องของทางหน่วยงานรัฐมาชี้แจงเนาะแล้วก็รับฟังประชาชนก็ขอเข้าไป
อ๋อครับ ครับ
พูดในมุมมองของเราในคนในฐานะผู้ที่ติดตาม
ครับ
ความเคลื่อนไหวการจัดการขยะของนครสวรรค์นะครับ โอเค ได้ มาพูดถึงเรื่องนี้ครับก็ ตอนนี้เท่าที่เราเห็นหน่วยงานรัฐที่พยายามแก้ปัญหาเนี่ยผมเชื่อว่าเราเห็น คนที่ลงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น นายกรองนายกที่ผ่านมาหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยฮะ มันไปมองคล้ายๆการหาเสียงมากกว่าแล้วก็ไม่ได้นำข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาเล่าให้พี่น้องประชาชนนะฮะอันนี้ข้อมูลจากจิสด้านะครับเราได้ข้อมูลจาก ดาวเทียมจิสด้าอันนี้เปรียบเทียบเลยปี ช่วงน้ำท่วมปี54เป็นแบบไหนปี64เทียบกับกันยายนที่ผ่านมาอันนี้ก็คือสามารถหน่วยงานรัฐมีข้อมูลเอาที่ดีมากนะแต่ว่าผมเชื่อว่า ผู้นำนะควรจะเอาข้อมูลพวกนี้มาตัดสินใจในการให้ความช่วยเหลือนะเพราะหลายครั้ง เพื่อนว่าที่ผู้สมัครของเราลงพื้นที่
ครับ
ครับ คือเราไม่สามารถไปให้ความช่วยเหลือได้เนอะแต่เอาเราประสานได้แต่ว่า ประชาชนรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐอยู่นะครับจากผู้ที่มีอำนาจจังหวัดก็ดีหรือแม้แต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางคนบ้านน้ำท่วมมาก พอดี เราได้รับประสานงานมีผมก็ประสานงานไป ได้รับการประสานงานจากน้องเมียนเขต 2บอกว่ามีพี่น้องที่ร้องเรียนในเพจมา
ครับ
เป็นอยู่ที่บึงเสนาทครับท้องแก่แล้วก็มีแต่คนแก่เนาะ
ครับ
เราก็พอดีเราเคยเข้าไปเยี่ยม พบปะกับทางนายกของบึงเสนาทก็เลยโทร
ครับ อืม
บอกแจ้งท่านว่ามีน้องที่อยู่หมู่บ้านนี้นะต้องการความช่วยเหลือก็ขอบคุณพอดีท่านก็รับปากว่าจะไปดูแลให้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราพอจะทำได้ในฐานะ
อืม ครับ
นักการเมืองนะครับแล้วก็ ถึงแม้มันไม่สามารถให้มอบของต่างๆได้เอาจริงในช่วงปกติเราก็คงมอบไม่ได้มากด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันก็ต้องใช้ทรัพยากรมากทีเดียว
ครับ
ต้องก้าวไกล ต้องก้าวไกลเพื่อการเปลี่ยนแปลงก้าวไปด้วยกัน ให้ไทยก้าวหน้าต้องก้าวไกล